ครับ สวัสดีครับ วันนี้ <laughs> ที่ออกมาเดินนี่เพราะว่า คือเมื่อวานเนี่ยได้รับแจ้งว่าที่สถานทูตไม่มีไฟนะฮะวันนี้ ผมก็เลย ผมก็เลยเดินมาเพราะผมไม่แน่ใจว่าถ้าขับรถมาเนี่ย จะเปิดประตูเข้าได้ยังไงนะฮะ วันนี้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดูบรรยากาศ <laughs> background ก็แล้วกันนะฮะ ก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เสียง <laughs> background เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการหาเสียง หาเสียงในการเลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่งจะมีขึ้นวันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นก็ช่วงนี้ทุกคนในเปรูใจจดใจจ่อว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีนะครับ ทีนี้ผมก็ถามหลายๆคนอ่ะก็มีโพลออกมาแล้วบอกว่าตอนนี้ leading candidate มีอยู่ประมาณ สี่ คนนะครับ สี่ คนแต่ว่าคะแนนก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ห่างกันแบบนิดเดียวแบบต้องถ่ายรูปอ่ะ แล้วก็คือโอกาสที่จะเป็นไปได้ทางใดทางหนึ่งเนี่ยมีมีได้ทุกทางนะครับ ไม่ว่าใครจะชนะไม่ชนะ เพราะว่าหลายคนที่นี่เท่าที่ผมถามดูเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะดูไปเรื่อยๆ <laughs> จนถึงวันที่เขาจะลงคะแนนเสียง เพราะว่าเขาไม่อยากให้คะแนนของเขาแบบสูญเปล่าว่างั้นเถอะ ดังนั้นโพลก็มีผลอยู่เหมือนกัน โพลก็มีผลอยู่เหมือนกันนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าโพลชี้ไปทางใดทางหนึ่ง ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ก็แคนดิเดตตอนนี้ที่นำมานิดเดียว คือคุณเคโกะฟูจิมอริ ลูกสาวของคุณฟูจิมอริอดีตประธานาธิบดีนะฮะ ซึ่งซึ่งคุณฟูจิมอริเนี่ยก็กำลังรับโทษอยู่ คุณเคโกะนี่ก็ถูกจับอยู่พักหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าตอนนี้อยู่ในช่วงประกันตัวแล้ว ผมไม่แน่ใจนะฮะ คือเรื่องการเมืองที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะ คือใครสูญเสียอำนาจแล้วก็ จะหมดไปเลยนะครับ คือติดคุกบ้างนะครับ ปลิดชีพชีวิตตัวเองบ้างนะฮะ ก็นี่แหละฮะ เป็น reality เป็นชีวิตจริงของ การเมืองนะครับ ในลาตินอเมริกา แล้วก็คงหลายๆประเทศด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้ก็ นี่ผมเดินมาอีกแป๊บเดียวก็จะถึงสถานทูตแล้วนะครับ เดินมาแป๊บเดียวก็จะถึงสถานทูตแล้วก็ คือคนอื่นก็อาจจะบอกว่าไกลอะ แต่สำหรับผมความที่ผมเป็นคนเดินอยู่ประจำนะฮะ ก็เลย <laughs> ไม่มีที่ไหนที่ไกลเกินนะฮะ แสดงว่าก็ within walking distance เดินมาได้นะครับ เดินมาได้นะฮะ ถ้าดู background ก็จะเห็นอย่างนี้แหละฮะ อืม บ้านช่องก็จะเป็นอย่างนี้ ผมก็ใส่หน้ากากแบบเนี้ย คือมันไม่ได้ protect อะไรหรอก แต่ว่าใส่เพื่อ เอ่อ เขาบอกให้ใส่ก็ใส่ <laughs> เออ เขาบอกให้ใส่ก็ใส่หน้ากาก อ่า ไม่งั้นก็จะเป็นที่ครหาได้นะครับ เอ่อ แต่ว่าอย่างที่เห็นเนี่ยผมก็จะออกมาเดินในกลางแดด ผมก็มีความเชื่ออย่าง อย่างมากมายว่าถ้าเดินกลางแดด ร่างกายมีวิตามินดีแล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าจะป้องกันโรคได้หลายโรค โควิดนี่เป็นอันดับท้ายๆที่ผมกลัวนะฮะ คือก็ไม่ได้หวาดวิตกอะไร น้องๆในออฟฟิศก็กลัวอยู่พอสมควร บางคนบอก อ๋อ อยากจะฉีดวัคซีน ผมก็โอเชียร์เลยฮะ คือความกลัวไม่เหมือนกันเนี่ยฮะ ใช่ไหมฮะ ส่วนผมนี่คงยังคงไม่ฉีดหรอก อ่า จะบังคับยังไงก็ <laughs> พยายามหาทางหลีกเลี่ยง อ่า เพราะว่าก็แน่นอนผมก็ศึกษาเรื่องของโควิดมาพอสมควรนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะพูดเรื่องโควิดกับผมก็คงต้องไปหาข้อมูลมาเยอะๆหน่อย อ่า ครับ ทีนี้ก็ เดินมาเรื่อยๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ บ้านช่องก็จะเป็นกำแพงสูงทีเดียวนะครับ สูงฮะ เพราะว่าสมัยก่อนมีเรื่อง terrorism นะครับ นี่ผมสังเกตดูว่า เอาเข้าจริงเนี่ยผมอาจจะเป็น ambassador คนเดียวนะที่เดินขนาดเนี้ย วันก่อนผมเดินผ่านบ้านเบอร์สองของสหรัฐเขาจะออกมาจากบ้านเขาก็มีบอดี้การ์ดเต็มไปหมด <laughs> เออใช่ไหมฮะ เออก็ทีนี้ก็คือตำรวจที่นี่เขาก็จะรู้จักผมดีนะ เขาก็จะคอยบอกสายสืบสายลาดตระเวนนะ บอกว่าท่านทูตไทยกำลังเดิน <laughs> ช่วยดูแลระวังหน่อย แล้วเขาก็จะมาตะเบะตะเบะกันนะ เวลาเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่าน ถีบจักรยานผ่าน มีรถผ่านอะไรเงี้ยครับ คือ ก็ผมก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะครับ คือไปอยู่ที่ไหนถ้ากลัวสักอย่างเดียว ไม่ออกไปข้างนอกเลย ก็คงจะไม่ไม่ดีแน่ๆเรามาอยู่เราก็ต้องพยายามเรียนรู้ ในสังคมของเขานะครับ อ่าก็อย่างที่บอกตอนนี้ก็ รอผลการเลือกตั้งนะครับ แต่ว่า likelihood ก็คือคงไม่มีคนได้คะแนนเสียง ที่จะชนะในรอบแรก เพราะฉะนั้นสองคนที่คะแนนสูงสุด คงแบบ ชนะกันแบบเฉือนแบบ <laughs> ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป <laughs> ก็เข้าไปแข่งกันในรอบสองนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะฮะ เขาก็มีดีเบตกันนะครับ ที่เนี่ย presidential candidate ที่นี่ก็มีดีเบตกันนะครับ ก่อนนู้นช่วงแรกๆก็จะมี บางคนคะแนนนำอย่างคุณฟอร์ไซส์เนี่ยที่เคยเป็น เป็นนักฟุตบอลนะฮะเป็นโกล ทีมชาติของที่นี่แล้วก็เล่นในระดับสโมสรใหญ่ๆ ในยุโรปนะครับ เล่นในดอร์ทมุนด์เล่นในอิตาลีด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นลูกชายของ ท่านทูต เปรูประจำญี่ปุ่นตอนแรกคะแนนนำ ช่วงแรกๆนะฮะ แต่ว่าช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ไปอยู่ลำดับที่ห้าแต่อย่างที่ผมบอกลำดับที่หนึ่งถึงสี่ถึงห้าเนี่ยคะแนนห่างกันแบบ เฉือนกันเปอร์เซ็นต์ครึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นตัวแปรเนี่ยเยอะมากนะครับตัวแปรเยอะมากก็เลยไม่รู้ว่าจะออกมาในแนวไหน อืม คือผมชอบบ้านของเปรู คือบางคน คอมเมนต์บอกว่าที่นี่บ้านไม่มีหลังคาแต่มันก็คือแบบเป็นบ้านแบบอพาร์ตเมนต์นั่นแหละ ใช่ไหมครับมี rooftop มีดาดฟ้า แล้ว คือเขาก็ใช้พื้นที่ได้เต็มที่นะครับ ผมดูแล้วเออในอนาคตก็ อาจจะลองใช้ตรงนี้ไปดัดแปลงดูที่ประเทศไทยดูนะ อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้นะครับ ก็ พื้นที่บางที ร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ทำได้สวยๆทีเดียวนะครับ สวยทีเดียว นี่ก็เดินมา จน อีกห้าสิบเมตร ก็จะถึงสถานทูตไทยแล้วนะครับ ดีมากเลย มองเห็นธงไทย มองเห็นธงอาเซียน <laughs> อยู่ อยู่ลิบๆ <laughs> ธงไทยธงอาเซียน นะครับ คือที่นี่คนจะไม่ค่อยถ่ายเซลฟี่อ่ะบางคนบอกโอ้ย เดี๋ยวมีฉกชิงวิ่งราวอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ คือผมคิดว่ามันก็คงจะต้องมีถ่ายบ้างเนี่ย อุตส่าห์มาเดิน อ๋อเดินแป๊บเดียวนะฮะ ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงเองฮะ ตอนนี้ก็ มาถึงสถานทูตแล้ว มาถึงสถานทูตแล้วนะครับ อ่า จะให้ดู อ่า มีธงครับ แล้วก็เนื้อ Royal Thai Embassy <laughs> in Lima Peru นะครับ เราก็ติดป้ายไว้ ปกติผมไม่ค่อยได้เดินหรอก แต่วันนี้เขารู้ว่าผมจะไม่มาทำงาน ตำรวจเลยไม่มา <laughs> นี่ก็ติดป้ายไว้ เพราะผมบอกว่าผมจะไม่มาทำงานวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ทักทายแค่นี้ครับ สวัสดีครับ